แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคะทาเยตตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันตเยอามันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชลิโก อนะริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะถานุโยโคทุโข อนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยะถิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโข สา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมมาอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรชัมปิทุกขังโสกะปะระเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตระตตราพินันทินีไสยะทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณนะหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏิ ริสักโคมุตติอนาระโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยะถิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขังนิอริยสัจจังปริญญา ยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญา ตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโก อุทปทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิ วิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญา อุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันสัจฉิกันกตันติ เมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิอิทังทุกขานิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโรโกอุทปทิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาลเกสพรัมมเกสสมณะธัมมธัมมนิยาปชยะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันเตปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสีอัฏฐาหังภิกขเว สะเทวะเกโลเกสมาระเกสพรัมมะเกสสะมนะพรัมมะนิยาปัชยา ปัชยะสะเทวะมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปธิอกัปบุอกุปปะ อกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติอิทะมะ โวจะภควาอัตตมานา ปัญจวัคคียาภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสะมินจาปนะไวยากะระนัสมิงพัญญมานีอายสมะโตโกนทัญญสะ วิรชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุ ทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธ ธัมมันติปวัตติเตจะภควตา ธัมมจักเกกุมภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตะเน มิคทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมะเนนวาพรัมมะเนนวาเทเวนวามาเลนะวาพรัมมุนีวาเกนจิวาโรกัสมินติภุมมนังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราธิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวะติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามนังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวา ปรานิมมิตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรานิมมิตวะสวัตตีนัง เทวาสัทธัง สุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปเตปะตะเนมิคทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตตตังอัปปติวัติยังสมะเนนะวาธัมมเนนะวาเทเวนะวาพรัมมาเล มา มาวามาเลนะวาพัมมุนาวาเกนจิวาโรกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวพรัมมโลกาสัทโธ อัพพุขัดขัดฉิอยัญจะทัสสะสะหัสสีโลกธาตุสังกิมปิสัมปะกิมกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอลาโลโอภโสโลเกปาตุ ระโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวัง อัตโขภควาอุทานังอุทาสิเนสิอัญญสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะวะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกาวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัสสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชิป อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคครา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิโนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะลิลาหูปสมังมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูป สเมนตุเต